น้องพรหรือว่าสาวพรเนี่ยคุณผู้ชมคิดว่ามีส่วนเกี่ยวข้องย้ำนะครับกับการวางแผนเพื่ออุ้มเพื่อปล้นเพื่อฆ่าหรือไม่ซึ่งโทษสูงสุดก็คือประหารชีวิตนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับจนถึงณขณะนี้เนี่ยสาวพรเนี่ยนะครับใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ออกจากบ้านที่จังหวัดสมุทรปราการไปพักกายพักใจอยู่กับคุณพ่อที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เธอยืนยันนะครับว่าเธอจะไม่มีทางหนีอย่างเด็ดขาดเธอยืนยันนะครับว่าเธอไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการวางแผนฆาตกรรมในครั้งนี้และเธอก็ประกาศออกมานะครับว่าชาตินี้เนี่ยจะไม่มีผัวอีกไปตลอดชีวิตนะฮะจะไม่มีผัวอีกแล้วคุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าจนถึงณขณะนี้เนี่ยสาวพรเธอก็สู้นะครับเธอก็สู้ในส่วนที่เธอไม่ได้กระทำความผิดเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเธอด้วยนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยผมให้ข้อมูลแรกกับคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับว่ามีชายที่ชื่อว่านนท์ครับ นนท์คนนี้เนี่ยนะครับเป็นหัวหน้างานของช่างกิจนะครับออกมาเปิดเผยกับนักข่าวล่าสุดว่าในขณะที่สื่อติดต่อพรไม่ได้เนี่ยนะครับพรติดต่อมาหา คุณนนท์คนนี้โทรศัพท์มาถึง5สายคุณผู้ชมฟังดีๆนะครับพรต้องการให้คุณนนท์ไปเป็นพยาน บอกว่าพรไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของสามี ซึ่งก่อนหน้านี้คุณนนท์ยังไม่เคยไปให้ปากคำกับตำรวจก็เลยรีบตัดสินใจไปให้ปากคำกับตำรวจแต่บอกไม่ได้นะครับว่าให้ข้อมูลอะไรไปบ้างบอกว่าอยู่ในสำนวนของคดีครับ
ผมก็เรื่องให้เป็นพยานเนี่ยครับประมาณนี้เรื่องคดีเนี่ยนะครับ
เกี่ยวกับ กิจเหรอหรือว่าเกี่ยวกับตัวพรเอง
ตัวพรครับตัวพร
ตัวพรเองว่า
ว่าประมาณว่าให้ไปเป็นพยานให้ประมาณนี้แต่ว่ารายละเอียดข้อมูลตำรวจเขาไม่ให้เปิดเผย3 โมงกว่าผมลงมาจากรายการโหนกระแสพอดีจริงๆแล้วเขาโทรมาตั้งแต่แรกแล้วแต่ผมไม่รู้ว่าเบอร์ใครใช่ครับ
ไม่ได้รับใช่ไหมเราไปออกรายการอยู่แล้วพรได้บอกไหมตอนนี้เขาไปอยู่ที่ไหน
บอกว่าอยู่บ้านพ่อแต่ไม่ได้บอกผมว่าอยู่ที่ไหน
บ้านพ่อ ให้ไปเป็นพยานเมื่อไหร่ตำรวจนัดเมื่อไหร่
เมื่อวานครับ
เมื่อวานใช่ไหม
ก็พอวางสายจากพรตอนแรกเขาโทรมาผมรับสายแล้วบอกว่าพรนะนึกว่าบล็อกเบอร์ไปแล้วผมบอกผมอยู่กับนักข่าวเลยเต็มไปหมดเลยเขาวางสายผมเลยก็พอวางสายจากพรปุ๊บตำรวจโทรชนเข้ามาเลย
ทนมาก็คือก็เชิญตัวเราไปให้ปากคำที่
ใช่ครับ ใช่ครับเขาสอบถามก่อนครับแต่ว่าเขาไม่ได้ไม่ให้บอกว่าเรื่องอะไรแล้วก็
บางปะกงเลย คณะเข้าใจ
สะดวกไหมมาให้ปากคำก็เรื่อง
ชัดเจนไหมคุณผู้ชมครับเห็นพรเงียบๆเนี่ย แต่พรเนี่ยนะครับกำลังสู้อยู่นะครับพยายามติดต่อไปหาตัวละครที่3ที่4ช่วยมาเป็นพยานให้กับน้องพรได้หรือไม่ว่าน้องพรเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง นอกจากนั้นเนี่ยนะครับคุณนนท์คนนี้ซึ่งสาวพรเนี่ยโทรศัพท์มาหาถึง5สายยังบอกอีกด้วยนะครับว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนายกิจเนี่ยถึงฆ่าคุณใหม่อย่างโหดเหี้ยมที่มายืนยันคดีนี้ไม่อยากให้มองว่ามาช่วยยืนยันความบริสุทธิ์ของสาวพรนะเพราะตนเองก็ยืนยันให้กับใครไม่ได้นอกจากหลักฐานของตำรวจครับ
ก็พอวางสายจากพรปุ๊บตำรวจโทรชนเข้ามาเลย
ทนมาก็คือ
ใช่ครับมันตอบยากพี่พูดจริงๆเลยมันตอบยากพูดไปมันก็พูดไปมันก็จะหาว่าไปโจมตีเขาด้วย
ตอบยากใช่ไหม เพราะว่ามองดูแล้วเขาก็ไม่ได้มีเจตนาอะไร
ครับเรารอให้
แต่บางสิ่งบางเรื่องที่เรื่องท้องตามที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันก็น่าจะเป็นชนวนอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า
อาจจะ ประมาณนั้นครับ เพราะว่ามันก็ไม่สมควรมาบอกว่าท้องนะถ้าไม่ได้ท้องถูกไหมครับ
คือเคยพูดได้ฟังไหมว่าเขารู้ระแคะระคายว่าพรมีสามีแล้วอะไรแล้วอะไรประมาณเนี้ย
ไม่ครับไม่เคยบอกใครเลยปกติก็ต้องบอกนะครับขนาดเรื่องเอเขายังบอกเลย
ไม่มีเลยใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ครับ ก็แปลกใจเหมือนกันทำไมไม่บอกไม่รู้ว่าทราบตอนไหนด้วย
คือเอนี่เขารู้จักกับพรมาก่อนถูกป่ะ
ถูกครับเขาเป็นแฟนกันมาก่อน
วันที่เอนี่พาพรมาสมัคร
พรมาคนเดียวครับแต่ว่า
พรมาคนเดียววันมาสมัครกันนะ
ไปเริ่มงานไปด้วยกันใช่ครับ
ไปเรื่องงาน เมื่อก่อนเอนี่วิ่งอยู่ที่เดียวกับพี่ป่ะ
ไม่ใช่ผมไม่รู้จักเหมือนกันก็เรื่อง
เห็นหรือยังครับคุณผู้ชมครับว่าพรเนี่ยต้องการพยานมายืนยันความบริสุทธิ์ของเธอนะครับคุณผู้ชมครับจากคุณนนท์เนี่ยผมขออนุญาตย้อนสักนิดหนึ่งผมหวังว่าคุณผู้ชมจะตามทันนะครับย้อนกลับไปเมื่อคืนวันที่ 28 มกราคมซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวที่คุณใหม่ผัวของพรเนี่ยนะครับหายตัวไปอย่างปริศนาคุณผู้ชมครับมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 28 ช่างกิจเนี่ยโทรศัพท์ไปหาชายคนหนึ่งซึ่งมีชื่อว่าคุณยุทธนะครับ ฝากยุทธเพราะว่าเป็นห่วงคนรักก็คือพรเหลือเกินช่วยไปดูพรให้หน่อยเพราะว่าพรอยู่ที่บ้านคนเดียวพ่อก็ไม่อยู่พอเขาไปถึงที่หมู่บ้านเนี่ยก็เจอช่างกิจและก็ขับรถตามกันไปที่บ้านของพรแต่พอไปถึงตนเองเห็นว่าวันนั้นเนี่ยนะตอนที่ใหม่เนี่ยหายตัวไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าใหม่หายตัวไปไหนอย่างไร พรมีอาการตัวสั่นครับ ยุทธเนี่ยก็เลยถามว่าน้องพรเป็นอะไรพรก็บอกว่าแฟนเก่ามาเอามอเตอร์ไซค์กลัวจะกลับมาอีกอะไรแฟนเก่าแฟนใหม่คือแฟนน้องพรเนี่ยเขาเยอะคุณผู้ชมครับตอนนี้ว่ากันเป็นจักรวาลแล้วนะครับคุณผู้ชมครับมีระดับ6 7 8 คนก็เลยสับสนกันไปหมด ยุทธเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนของพรก็เลยบอกว่า พรล็อกบ้านนะ แต่พรเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวกลัวเนี่ยแฟนเก่าเนี่ยจะปีนเข้ามาในบ้าน เพราะปีนเข้ามาในห้องพ่อได้ง่ายยุทธก็เลยบอกไปว่าพรคุณผู้ชมฟังดีๆนะอาจจะจำบ้างได้บ้างไม่ได้บ้างนะพรเอางี้ถ้ากลัวแฟนเก่าเนี่ยมาราวีนะ พรเนี่ยไปแจ้งความดีกว่าตัวเองเนี่ยตกใจมากก็เลยพาไปแจ้งความว่าแฟนเก่าจะมาเอามอเตอร์ไซค์แต่พอไปถึงโรงพักคุณผู้ชมครับตอนนั้นเนี่ยมีพรมียุทธแล้วก็มีช่างกิจนะครับตำรวจก็เลยถามว่าน้องพรจะแจ้งความว่าอะไรพรก็พูดจาอืออักเหมือนกับเป็นคนเลิ่กลั่กอะไรแบบประมาณแบบนั้นนะครับตำรวจถึงขนาดตะคอกใส่เลยนะก็พรจะมาแจ้งความเรื่องอะไร พรก็เลยพูดกลางวงไปเลยนะครับว่าผัวหนูหาย ยุทธซึ่งเป็นเพื่อนของพรก็เลยอึ้งไปเลยนะครับ แล้วก็คิดในใจว่าเอ้าแล้วช่างกิจที่นั่งอยู่ข้างๆที่เป็นผัวพรอีกคนนึงสรุปแล้วเนี่ยช่างกิจไม่ใช่ผัวเหรอ ยุทธซึ่งเป็นเพื่อนกับพรกับเพื่อนของช่างกิจก็เลยหันไปถามกับกิจว่ากิจมึงรู้มาก่อนหรือเปล่า กิจก็เลยบอกว่าก็เพิ่งรู้เหมือนกันกิจนี่เนียนมากเนียนกริบเลยคุณผู้ชมครับทั้งที่อุ้มฆ่า ผัวของพรไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่พรตัวสั่นคนก็เลยสงสัยว่าสั่นเพราะว่ากลัวกิจจะรู้ หรือว่าสั่นเพราะว่ามันมีตื้นลึกหนาบางมากกว่านั้น แล้วคุณผู้ชมทราบไหมวันนี้เนี่ยนะครับน้องชายของคุณใหม่สามีของคุณพรที่เสียชีวิตนะครับเดินทางเข้าพบกับพนักงานสอบสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับมี2ประเด็นเลยอยากให้ฟังจริงอันนี้คือน้องของใหม่นะครับ น้องใหม่บอกว่าโดยส่วนตัวเนี่ยก็สงสัยเรื่องประเด็นคีย์การ์ด ว่าของสาวพรหายแล้วไปอยู่กับช่างกฤษได้อย่างไรอันนี้หนึ่งแล้วคุณผู้ชมทราบไหม เมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว น้องของใหม่แล้วก็เพื่อนเนี่ยก็จับได้แล้วนะ ว่าสาวพรเนี่ย ไปแอบคบชู้สู่ชาย ก็เลยไปเล่าให้กับพี่ชายฟังว่าพี่รู้ไหม ว่าพี่สะใภ้ของผมเนี่ย เขาแอบไปมีชู้นะ คุณผู้ชมเชื่อไหมคุณใหม่เนี่ยเป็นคนรักพรมาก คุณใหม่ไม่เชื่อนะครับ คุณใหม่ไม่เชื่อถึงขนาดต้องพาให้คุณใหม่เนี่ยไปดูชู้กับตาเลยลองฟังดูสิครับ
เรื่องของมัน ครับ
เปิดเผยได้ไหมครับว่าเกี่ยวกับเรื่องไหนบ้าง
ก็เกี่ยวกับเรื่องว่า เราสงสัยอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็บอกเขาไปหมดเลยเกี่ยวกับเรื่องคีย์การ์ดเรื่องเกี่ยวกับเวลา การเข้าออกของใหม่อะไรมาเนี่ยครับก็สงสัยเกี่ยวกับเรื่องเวลาอย่างเดียวที่คนที่จะรู้ ว่าไอ้ใหม่เนี่ยมันเข้าออกมันกลับบ้านเวลาไหนอะไรเงี้ยก็จะมีแต่พรคนเดียวที่รู้อะ
มีโลกส่วนตัวเขาจดมามีผู้ชาย
ไม่รู้หรอกมันมีผู้ชายอะไรบ้างเราก็ไม่รู้อ่ะก็อย่างที่เห็นนะก็เพิ่มมาเรื่อยเพิ่มมาเรื่อย ก็มีเคยจับได้กับบรรดาเพื่อนๆอ่ะ สมัยเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเลยมั้ง ที่จับได้ว่าพรมันมีชู้มีกิ๊กอ่ะ แล้วไปบ่อยใหม่มันก็ยังไม่เชื่อนะตอนนั้นอ่ะ จนต้องให้เพื่อนเนี่ยพาไป ดูว่าเนี่ยจริงๆอะไรเงี้ยมันถึงจะต้องเข้าไปคุยครับผม
เห็นไหมครับ 2-3 ปีที่แล้วเคยเกิดเหตุการณ์ทรงนี้มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คือน้องของคุณใหม่ผู้เสียชีวิตออกมาเปิดเผยเองนะครับ ตอนแรกเนี่ยพอจับได้คุณผู้ชมทราบไหมน้องกับเพื่อนก็รักคุณใหม่ใช่ไหมก็ไปเล่าให้เพื่อนฟังเฮ้ยเพื่อน มันเป็นอย่างนี้เว้ย คุณใหม่ไม่เชื่อนะครับ ถึงขนาดพาไปดูกับตาแล้วคุณใหม่ก็ให้อภัย ด้วยพฤติกรรมที่เกิดขึ้นแบบนี้ มาอย่างต่อเนื่องใช้คำนี้ได้เลยนะครับ ล่าสุดพลตำรวจโทเรวัชท่านมาอีกแล้วครับนี่ท่านมาอย่างต่อเนื่องเลยครับคุณผู้ชมครับ ท่านก็บอกว่าจนถึงณขณะนี้โดยประสบการณ์โดยสัญชาตญาณของท่าน ก็อดไม่ได้หรอกที่จะสงสัยสาวพรเพราะข้อพิรุธมันเยอะเหลือเกินลองฟังดูอีกรอบนึงนี่ของใหม่นะฮะลองฟังดูครับ
เอาข่าวมาออกแล้วว่านี่มีผู้ชายเข้าไปบ้านนางพรเนี่ยเข้าเวลานั้นออกเวลานั้นถึงจะยอมรับต่อหน้าผมที่รายการโหนกระแสวันแรกผมก็สงสารในฐานะที่สามีโดนฆาตกรรมแต่พอทางรายการเอาภาพกล้องวงจรปิดมาเห็นรถซูซูกิสวิฟสีแดงขับตามรถในใหม่สามีนางพรหน้าเสียเลยกลืนน้ำลายผมจับพิรุธตอนนั้นว่าเอ๊ะทำไมมันจะต้องตกกระจายมีพิรุธออกมานะผมเลยกระแทกคำถามซ้ำเข้าไปว่าต้องไม่ตัดประเด็นเรื่องชู้สาวนะครับทุกคนเป็นผู้ต้องสงสัยหมดอะแต่ไม่ได้สงสัยหนูนะผมบอกว่าคดีนี้ไม่ยาก2 วันก็จับคนร้ายเผลอๆเขาปิดล้อมคนร้ายไว้หมดแล้วออกหมายจับ เธอยิ่งหน้าเสียใหญ่เลยแต่ใบหน้ามันดูไม่ชัดนะเพราะปิดแมสแล้วก็โผล่แต่ลูกตาผมเลยบอกว่าหนู ถอดแมสคุยกับผมสินี่คือความสงสัยผมนะครับถ้าส่วนตัวผมเชื่อว่านางพรมีส่วนรู้เห็น เธอจะรับต่อเมื่อจนแต้มพยานหลักฐานมา และเรื่องที่น่าตกใจคือนางพรร้อนเป็นไฟไม่ใช่ร้อนเรื่องพยานหลักฐานเพื่อนของนายกิจเล่าให้ฟังว่านางพรนี่มั่วสุมโลกีมากไอ้ช่างกิจมาเล่าให้เพื่อนฟังว่าโอ้โหไม่ไหวไม่หยุดความต้องการทางเพศรุนแรงแล้วคิดว่าถ้ามันต้องการอย่างเงี้ยถ้าในใหม่ตายแล้วเนี่ยมันจะใช้ชีวิตอยู่กับช่างกิจเหรอไอ้ช่างกิจเดี๋ยวก็แย่เดี๋ยวก็ผอมตายอ่ะ กินนี่ทั้งวัด
คุณผู้ชมครับนางพรร้อนเป็นไฟคือถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปพูดเนี่ยไอเราก็อาจจะไม่ได้ให้น้ำหนักนะครับแต่นี่ถึงระดับพลตำรวจโทเรวัชนะครับ ออกมาบอกว่าก็ยังมีข้อพิรุธยังมีข้อสงสัยท่านเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะฮะคุณผู้ชมครับนางพรร้อนเป็นไฟนี่คุณผู้ชมดูอยู่ทาง Facebook ของเนชั่นเนี่ยนะฮะบอกว่าขยี้เสมือนคนที่บ้านเดือดร้อน อย่าทักเดี๋ยวจะซักผ้าคือ เข้าใจไหมฮะนี่ระดับท่านเรวัชไงคุณผู้ชมครับออกมาขยี้แบบนี้แต่ด้านหนึ่งเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายทนายรณรงค์มาแล้วครับ ทนายรณรงค์เนี่ยแทงสวนนะครับมองแตกต่างกันไปคล้ายๆกับทนายเดชาเมื่อวานนี้เลย ท่านบอกว่าคดีมันจะไปพลิกอะไร อย่ามาเรียกยอดไลค์จากความมั่วเลย เงินประกันแค่600,000แถมต้องหารสอง ทำไมจะทำไปทำไมเรื่องนี้มันควรจบแค่เรื่องชู้สาวพรไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง อะไรที่มันไม่ใช่อย่าไปปั่นได้ปะ เห็นไหม ด้านหนึ่งก็สงสัยด้านหนึ่งก็บอกว่าปั่นคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเห็นทนายรณรงค์พูดเมื่อสักครู่ไหมเขาบอกว่าเงินที่คุณใหม่จะได้รับอันเนื่องมาจากการเสียชีวิตเนี่ย ไม่ใช่1.2 ล้านนะครับสรุป600,000 คุณผู้ชมดูข่าวอยู่ใช่ไหม เราจะเห็นว่านักวิจารณ์บางคนก็บอกว่า1.2 ล้าน บางคนก็บอกเฮ้ยไม่ใช่จริงๆมันแค่ 5-6 แสนเท่านั้น แล้วเดี๋ยวเนี่ยวันนี้นักข่าวไปคุยกับแม่ของคุณใหม่ด้วยนะ สรุปว่าแม่คุณใหม่ว่ายังไงเขาติดใจไหมเรื่องของเงินที่จะได้รับเนี่ย เพราะว่าล่าสุดเนี่ยตำรวจฝ่ายสืบสวนสภ.บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับออกมาเปิดเผยนะครับสรุปแล้วเงินทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับที่คุณใหม่จะได้รับเนี่ย ไม่ใช่1.2 ล้านนะครับ ตกเนี่ยไม่เกิน600,000นะครับ อ้าว เห็นไหมมันสวิงกลับไปสวิงกลับมาหนึ่งก็คือเงินช่วยเหลือคำนวณตามอายุงานจะได้ 160,832 บาท 2 กองทุนฌาปนกิจ 132,700 บาท 3 ประกันชีวิตที่บอกว่า1.2 ล้านสรุปแสนเดียวนะครับ คนละเรื่องเลยนะครับ 4 เงินเดือนเดือนสุดท้ายงวดต้นเดือนกุมภาพันธ์ปี 67 อันนี้ยังไม่ทราบจำนวน 5 เงินโบนัสครึ่งปีแรกปี 67 ยังไม่ทราบจำนวน ซึ่งรายการ 1-5 แบ่งผู้รับผลประโยชน์เป็น2คนก็คือเมียกับแม่ เมียก็คือน้องพร เห็นไหมครับ สรุปมันไม่ถึงนะครับมันไม่ถึง แล้ววันนี้คุณผู้ชมดูภาพนี้ดูภาพนี้แม่ของคุณใหม่ ตำรวจเรียกไปให้ปากคำอีกรอบหนึ่งไอ้ที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้ก็คือแม่ให้สัมภาษณ์ก่อนจะไปให้ปากคำกับตำรวจอันนี้วันนี้เลยนะครับ แม่บอกว่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าตำรวจจะถามอะไร แม่เล่าให้ฟัง2ประเด็นประเด็นที่1ก็คือหลังจากเกิดเหตุเนี่ยพรมาคุยกับแม่จริงนะ บอกว่าแม่ช่วยเซ็นเอกสารหน่อย ให้พรเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดกดีกว่าแม่จะได้ไม่เหนื่อย พรจะได้ไปเดินเรื่องเอกสารอะไรต่างๆนานาแล้วเงินเราเอามาแบ่งครึ่งกัน และที่สำคัญโอ้โหแม่เนี่ยเป็นคนจิตใจระดับมหาสมุทรคุณผู้ชมครับ บอกว่าพรมีอะไรพรมาคุยกับแม่ได้เลย แล้ว ส่วนไหนคุณผู้ชมฟังดีนะเงินส่วนไหนที่พรจะได้เนี่ย แม่ก็ยังคงยืนยันนะครับ ว่าพรก็ควรจะได้รับแต่ควรมาพูดความจริงกับแม่ลองฟังดูครับ
อืม
ที่เขาให้แม่เซ็นน่ะ
อืม
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะไปเดินเรื่องเอง แม่อยู่แม่ไปลำบากเดี๋ยวพรจะเป็นคนจัดการเองแม่เซ็นมอบอำนาจให้พรแต่ว่าแม่ยังไม่ได้เอาเอกสารแม่ให้เขาไงแค่เซ็นเฉยๆมันรวมหมดแล้วนะ
อืม
มันก็คือได้ล้านเหมือนมันก็คือได้ล้านนั่นแหละแต่ถ้าแบ่งกันมันก็คือได้คนละ500,000หรือ600,000
แล้วแม่จะมอบให้กับพี่พรตามความตั้งใจของพี่ใหม่
คือถ้าเขามาแสดงตัวแบบว่ายอมรับผิดเรื่องที่มันผิดไปแล้วอะไร แต่ถ้าเขา อยากได้แม่ก็จะให้เขาส่วนที่เป็นของเขา
อืม
แม่ก็ไม่ได้คิดว่า จะเอามาคนเดียวส่วนของเขาคือของเขาของแม่คือของแม่ เพราะว่าเขาก็บอกตั้งแต่แรกแล้วพรน่ะเขาบอกเงินค่าของแม่น่ะพรก็ไม่เอาถ้าเดี๋ยวพร
อืม อืม
นี่คุณผู้ชมครับนี่คือแม่พูดเองนะครับคุณผู้ชมฟังเอาเองนะครับแม่ก็ยังอยากจะแบ่งให้อยู่นะครับไม่ใช่ว่าแม่เนี่ยตัดขาดทั้งหมดกับลูกสะใภ้ของตนเองทีนี้ก่อนจะไปดูน้องพรเมื่อคืนเห็นแวะไปกินก๋วยเตี๋ยวแถวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะคุณผู้ชมครับไปกินกับคุณพ่อซึ่งเดี๋ยวจะได้ไปดูกันด้วยนะครับแต่ขอตัดสลับมาดูช่างกิจกันนิดนึงแล้วก็ผู้ต้องหาอีก4 บวก 1เป็น5คนอยู่ที่เรือนจำจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะคุณผู้ชมครับ ปรากฏว่าล่าสุดในวันนี้เนี่ยคุณณรงค์พงษ์พิศิลป์ผู้บัญชาการเรือนจำกลางจังหวัดฉะเชิงเทราเปิดเผยนะครับว่าจากการสอบถามพูดคุยกับช่างกิจมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของคดีอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้มาอยู่ได้ในระดับหนึ่งก็มีความเครียดที่น้อยลงกินข้าวนอนหลับได้แล้วก็ยังไม่มีการร้องขออะไรเพิ่มเติมหรือว่าขอพบญาติทนายความเนื่องจากยังอยู่ในช่วงของการกักตัว คือท่านผู้บัญชาการเรือนจำท่านบอกนะครับว่าช่างกิจเนี่ยมีอาการเหม่อลอย คือคนที่ คือถ้าตัดคุณใหม่กับครอบครัวไปนะครับช่างกิจเนี่ยก็ถือว่าบอบช้ำนะครับ เพราะหนึ่งเนี่ยถูกดำเนินคดีในข้อหาหนักปล้นฆ่าประหารชีวิตสถานเดียว สองก็คืออกหัก ไม่รู้ว่าที่เรือนจำเขามีทีวีให้ดูหรือเปล่าเพราะว่าข่าวตอนนี้พรมีโรคประมาณ7ใบ จากเพื่อนมาแฉเพราะว่าคุณกิจเนี่ยเขารักพรมาก แล้วพรเนี่ย ก็บอกกับช่างกิจว่าเรากำลังจะมีลูกด้วยกัน ช่างกิจก็เลย วาดฝันวิมานของสองเราอ่ะคุณผู้ชม ตั้งชื่อลูกรอแล้วนะฮะ ยังไม่รู้ว่าลูกจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะแต่ช่างกิจเนี่ยตั้งชื่อว่าน้องพีม ก็คือตั้งกลางๆเอาไว้ก่อน ออกเป็นชายก็ได้เป็นหญิงก็ได้ตอนนี้มีอาการเครียดอย่างหนักเช่นเดียวกับผู้ต้องหาอีก4คนลองฟังดูครับ
นายกิจก็ตอนมาใหม่ๆเขาก็จะมีอาการเครียดบ้างนะครับโดยลักษณะบุคลิกของนายกิจเองเนี่ยเขาก็จะเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยคุยสุงสิงกับใครความเครียดของเขาน่ะนะได้สอบถามพูดคุยเขาก็ วิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องคดีความอย่างเดียวนะครับเมื่ออยู่มาได้5วันแล้วเนี่ยความวิตกกังวลหรือความเครียดอะไรเขาก็ลดน้อยถอยลงนะครับก็สามารถรับประทานอาหารได้ปกตินะครับนอนหลับเป็นปกติครับที่มาใหม่4คนก็แยกต่างหากนะครับพอมาทีหลังก็แยกห้องกักโรคตอนนี้ก็ยังไม่ครบการกักโรค5วันแรกนะครับสภาพจิตใจก็ ในจำนวน3คนก็จะมี โอ๊ตนะครับโอ๊ตที่ดูเครียดหน่อยนิดหนึ่งกว่าเพื่อนนะครับส่วนอีกคนหนึ่งนะที่เป็นแฟนกับนิวเขาก็ มีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องโรคประจำตัวเขาต้องฟอกไตทุก3วันนะครับสัปดาห์ละ2วัน นะครับ
นี่คุณผู้ชมครับนี่คือสถานการณ์ของช่างกฤษทีนี้ไปดูน้องพรกันบ้างตอนนี้น้องพรเนี่ยประกบกับคุณพ่อโอ้โหคุณพ่อนี่สุดยอดมากนะครับคุณพ่อเนี่ยดูแลลูกสาวไม่ห่างแต่ก็อบรมสั่งสอนนะว่าไปทำอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องคุณผู้ชมครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานักข่าวไปเห็นคุณพรกับคุณพ่อเนี่ยไปกินก๋วยเตี๋ยวในขณะที่กำลังเดินทางกลับไปอยู่ที่ต่างจังหวัดก็คือประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วมันก็มีกระแสข่าวบอกว่าพรลาออกจากงานและพรจะขายบ้านแล้วพรก็จะไม่เอาผัวตลอดชีวิตเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับ แล้วก็มีข่าวออกมาว่าพรจะหนีพรบอกว่าข่าวมั่ว คนวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเธอด้วยนะครับเธอบอกว่าหนูไม่มีอะไรจะพูดนะยังยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่ได้ร่วมวางแผนคนเนี่ยคิดไปเรื่อย ยังยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง หนูเสียใจแต่หนูให้การกับตำรวจไปหมดแล้ว พอถึงเวลาเดี๋ยวหนูจะออกมาพูดทั้งหมดหนูไม่ได้ย้ายบ้านหนีไปไหนจะหนีทำไมก็ไม่ได้ทำอะไรผิดถึงเวลา แล้วเธอจะออกมาพูดเองเห็นไหมครับ นี่คือพรส่งสัญญาณออกมานะครับ เลิกมโนได้แล้วว่าพรจะหนีเพราะว่าพรไม่ได้ทำผิดพรไม่ได้วางแผนขอพูดตรงนี้ช้าๆชัดๆอีกครั้งหนึ่ง คุณผู้ชมมีรายงานข่าวล่าสุดเข้ามาเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ1 ใน 5 ผู้ต้องหาโอ้คุณผู้ชมครับได้รับการประกันตัวนะครับประกันก็คือความหมายก็คือปล่อยตัวชั่วคราวนะครับคุณผู้ชม ศาลให้ประกันตัวคนที่ชื่อว่านายแท็บนะครับหนึ่งในผู้ต้องหาเจ้าหน้าที่เรือนจำกลางฉะเชิงเทราเตรียมปล่อยตัวนายแท็บหนึ่งในผู้ต้องหาที่อุ้มฆ่าที่ Bangpakong โดยศาลกำหนดวงเงินประกันโอ้โห คุณผู้ชมครับ สูงมากนะครับเพราะมันเป็นคดีปล้นฆ่าไงคุณผู้ชม 800,000 นะครับ เพื่อให้แท็บออกมาต่อสู้คดีขณะเดียวกันญาติก็เตรียมพาแท็บเนี่ยอ๋อเขามีอาการป่วยโรคประจำตัวนะฮะก็คือเป็นโรคไตต้องพาไปฟอกไตอย่างเร่งด่วนเนื่องจากเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพส่วนอีกคนหนึ่งมีชื่อว่านิวนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ประกันเพราะว่าหลักทรัพย์ไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมดูข่าวมาจนถึงตอนนี้นะครับผู้ต้องหา5เนี่ยนะฮะ ได้ประกันแล้ว1นะครับอีกคนหนึ่งกำลังจะได้แต่หลักทรัพย์ไม่เพียงพอ โอ้โหคือ มันลุ้นเพราะว่า4คนเนี่ยพยายามสู้นะ ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับตกกระไดพลอยโจรโดนช่างกฤษเนี่ย หลอกแล้วก็พาไปก่อเหตุ แต่ช่างกิจซัดทอดไงเหมือนกับเป็นกรณีของการหักหลังกันหรือไม่คุณผู้ชมครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับ ได้ประกันแล้ว1อีก1กำลังรอลุ้นหาหลักทรัพย์มาให้พอนะครับคุณผู้ชมครับ ปิดท้ายยุคนชนข่าวในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้กับช่างศักดิ์โอ้โห นายยอดสำโรงก็เหลือเกินนะฮะนายยอดสำโรงเนี่ยนะฮะคือไปตามหาเพราะมันมีข่าวบอกว่าสาวพรเนี่ยมีรอยสัก หางจิ้งจกเนี่ยจะ2หางหรือ3หางก็ตามแต่
นานยังฮะ
แล้วก็ที่ท้องแขนเนี่ยยังมีถุงเงินกับถุงทอง
ประมาณเดือนพฤศจิกายนของปี
สาวพรเป็นคนเชื่อ
อ๋อของปีที่แล้วสักอะไรไปมั่งฮะ
เรื่องของเมตตามหานิยม เรื่องของไสยศาสตร์จริงนะครับ จริงนะครับเพราะมันไม่ได้เป็นการสักตามแฟชั่น นายยอดสำโรงโพสต์คลิปอาจารย์กายครับนะ ออกมาเปิดเผยนะครับว่าได้สักให้กับสาวพร พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ทองด้วยถุงทองแล้วมันมี
โดยลูกศิษย์เป็นคนพามาพร้อมกับกลุ่มเพื่อนอีกประมาณ5คน
ถุงเงินถุงทองพุทธคุณก็
ยันที่สักเรียกว่าถุงเงินถุงทองเป็นการโภคทรัพย์เรียกเงินเรียกทอง
โภคทรัพย์เรียกเงินเรียกทอง ให้มีเงินมีทองใช้ตลอดเวลาครับ
ให้มีเงินใช้ตลอดเวลา เงินทองของพรจะได้ไม่รั่วไหล
ไม่ให้เงินทองรั่วไหล
และก็ยังมีการลงณหน้าทอง
ส่วนเรื่องณหน้าทองจะเป็นมหาเสน่ห์เมตตา
เพิ่มเมตตามหาเสน่ห์ใครเห็นพรก็ต้องรักใครเห็นพรก็ต้องหลง
ใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบ
สำหรับประเด็นเรื่องผู้ชายมาหลงเสน่ห์นั้นไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับจิ้งจกหรือไม่เพราะส่วนใหญ่ผู้หญิงจะสักจิ้งจก
ประมาณ
คุณผู้ชม อาจารย์บอกว่าพรมาขอสักหางจิ้งจกจริงนะครับ
อาจารย์ได้สักให้น้องพรปะ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ย อาจารย์จะไม่ลงหมึกให้สักแค่น้ำมัน วันนั้นมากันหลายคนจำไม่ได้เหมือนกันว่าสักให้พรไปกี่หางคุณผู้ชมครับแต่เท่าที่เราดูเนี่ยนะอย่างต่ำน่าจะมีสัก2หาง เห็นไหมครับมันเป็นเรื่องความเชื่อนะครับ ลองฟังดูสิฮะ
อ๋อของปีที่แล้วสักอะไรไปมั่งฮะอาจารย์
ที่จำไม่ได้คือถุงเงินถุงทอง
อืม
แล้วก็ลงณหน้าทองให้
อ๋อลงหน้าทองด้วยถุงเงินถุงทองแล้วมันมีพุทธคุณยังไงฮะ
ถุงเงินถุงทองพุทธคุณก็มันจะโภคทรัพย์เรียกเงินเรียกทอง
อืม
ให้มีเงินมีทองใช้ตลอดเวลาครับไม่ให้เงินทองรั่วไหลส่วนเรื่องณหน้าทองจะเป็นมหาเสน่ห์เมตตา
อืม อืม
ใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบ เขาประมาณมากับเพื่อนครับ
มากันกี่คนครับ
4-5 คน
อ๋อ4-5 คนแล้วเขาทราบได้ไงว่าอาจารย์อยู่นี่
ก็ลูกศิษย์เราเป็นคนพามาครับ
อ๋อลูกศิษย์เป็นคนพามาถึงผู้ชายหลงอะไรกันเยอะแยะครับอาจารย์
แต่เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเราได้สักจิ้งจกให้เขาไหมเพราะส่วนมากผู้หญิงถ้าเกิดผมสักจิ้งจกผมจะสักน้ำมันให้
อืม
ไม่ค่อยอยากจะสักหมึกให้
อืมก็คือสักน้ำมันแต่ไม่แน่ใจว่าได้สักให้น้องพรไหม
ใช่ ใช่เพราะมันหลายคนไง
อ๋อ
แล้วก็จำได้มั่งจำไม่ได้มั่ง
อืม